โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องของ Lumiair นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นแวนไม่ใช่แวน มาเล่นยอนเฮลซิงไม่ใช่ยอนเฮลซิงยอนนั่นเองนะครับ มหาเทพ ที่ใครๆก็หวาดกลัวนะครับ ในเลน carry นะครับนะ ต้องบอกเลยว่าถ้า late game เนี่ย ตัวโกงนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มา solo rank นะครับ ก็ใกล้รีแล้วก็เล่นขำๆหน่อยนะครับผมนะ กับแวนเฮลซิง แวนอีกแล้วกับยอนเฮลซิงนั่นเองนะครับ ก็เราได้เลนมังกรนะเลนมังกรเราอยู่บนนะครับ เดี๋ยวเราไปบนกันก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวของยอนนะครับ ก็เป็นฮีโร่ยอดนิยมขวัญใจใครหลายคนนะครับที่เล่น carry นะ ไม่ว่าจะโดน nerf หรือไม่โดน nerf ก็ยังมีคนที่เล่นอยู่นะครับ มันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับยอนนะ late game นะครับผม ตอนนี้เราเจอกับเซริก้านะครับยืนเลนกับเซริก้านะ ต้องบอกเลยว่าเซริก้านี่แรงเหมือนกันนะครับ คือโคตรแรงนะครับเซริก้าหลังเกมแม่งแรงจัดนะครับ แรงพอๆกับยอนเลยนะ แต่คือระยะของเซริก้ามันไกลกว่าด้วยนะครับ ก็คือ ulti มันไกลมากแล้วมันก็แรงมากด้วย นะครับ ก็สำหรับ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยและคุณนะครับ ก็ ตอนนี้เรามีบอดัมนะครับ เป็น support ให้เรา โอเคเรามาเคลียร์กลางนะครับ ทำให้เรานั้นรวยขึ้นนะ ก็ช่วงนี้นี่ต้องหาตังค์นิดนึงนะครับ พลังแฝงก็เอามาเป็นพลังแฝงรวย นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า rune พลังแฝงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ละกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะ ก็ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปนะครับ ทูเลนป้านะครับ เกมนี้ เอ้ยเยอะเหลือเกิน แต่วันนี้รูดปาด ปาดโอ้โหเซเนียลมาอย่างงี้อ้อโหโดนเปิดบอดัมเพื่อนตี ตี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 โอ้โหเฟิร์สบัสนะครับ โหเซริก้าแรงนะครับดูดิโหนั่นแทงนั่นน่ะโอ้ยตอนเราต้องหนีนะครับโอ้โหเกือบ เมื่อกี้มัน Thunderbird ใส่ไอ้นั่นไปนะครับ ไม่ถ้าช็อตนั้นเราไม่หนีนี่เราตายนะ Flicker ไม่ใช่ flicker ulti ไม่ใช่ ulti Feel the Sun อ้าวเซริก้าเรียบร้อยนะครับ เซริก้าเนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับแต่ข้อเสียคือเวลามัน ulti เนี่ยมันยืนอยู่กับที่นะ ตีตีโอเคเราก็ต้องหาจังหวะยืนดีๆหน่อยนะครับ สำหรับถ้าใครที่เล่นซิลิก้านะนี่กูเล่นซิลิก้าหรือยอนวะเนี่ย <laughs> โอเคเราลูดไปนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมกะว่าจะออกเป็นดาบสายฟ้านะสำหรับทางของยอนนะครับ น่าจะดีนะครับผม ดีเปล่าไม่รู้ โอ้ยเยอะนะครับเยอะจังหวะนี้ บอดุมก็เล่นค่อนข้างดีเลยนะครับแบบ ลากกลับมาลากเอาเซเนียลมาให้กูโดนกูฆ่านะครับ เอ้ยมาฆ่ากูนะครับพูดผิดนิดนึง Feel the Sun เป็นหนึ่งที ulti เป็นหนึ่งทีเราต้องหนีครับจังหวะนี้ไม่ไหวนะครับบอกถอยก่อนโอเค โอเคตอนนี้เรามาแล้วครับลูด ตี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 สู้ Feel the Sun ไปไหนครับไอเวนเรียบร้อยยิงสู้ยิงสู้ นะครับเจอ ulti เราลงหัวแบบโหดๆนะครับ เก็บ stack ไปหนึ่งทีลูดไปหนึ่งที ลูดไปหนึ่งทีนะครับคือทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยมันจะลูดได้นะครับก็คือ stack มันจะเต็มนั่นเองนะครับสำหรับทางของยอนนะตีธรรมดาก็ stack เต็มเหมือนกันนะครับปี3 stack นะครับบนหัวนะมันก็จะลูดได้หนึ่งทีนะครับเวลา stack เต็ม ลูดลูด ลูด ไปนะครับ คือมันลูดค่อนข้างแรงนะยอน late game นะบอกเลย ระยะมันก็ค่อนข้างไกลนะครับระยะลูดมันนะ โอเคตอนนี้เราได้บนแล้วนะครับเดี๋ยวเราว่าจะไปล่างนะครับผมนะโอเคมาเคลียร์คลิปล่างต่อ โอเค นะครับ เซเนียล สักทีลูดไป ปั๊บ โอ้โหเซเนียลจะใส่กูอย่างเดียวเลยมาลูด มาดิครับตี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 มาดิครับ ดึงมาอีกทีที่บอลดุ้ม นี่เลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมออกป้อมก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โห ไม่งั้นเราน่าจะได้ไปแล้วนะมัน damage ไม่พอนะครับแต่ก็โอเคได้ป้อมกลางนะ โอเคจังหวะนี้นะครับ ป้อมบนกูแตกไปแล้วนะครับผมนะทูเลนนะครับผมลึกเหลือเกินนะครับ น่าจะได้นะครับผมแบบไม่ยากมากนะ skill ปราดโอเคนะครับ ให้เราได้ kill ดีแล้วนะครับเรา late game จะได้แรงๆหน่อยนะครับผมนะ Feel the Sun นะครับโดนบ้างไหมไม่โดนนะครับเชียวซิลิก้าไปนะครับโอเค เอาเลือดก่อนนะครับผมเฮ้ย <laughs> เกือบไม่โดนนะครับเอ้ยเกือบไม่ได้นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ต้องมากลางก่อนนะครับกลางกูแตกสแลกขาดนะครับเป็นไปได้ก็อย่าให้กลางแตกนะกลางแตกนี่เราเล่นยากพอสมควรเลยนะครับ map มัน จะมืดนะครับ skill ไปเอ้ย โอ้โหมูลาดเก็บหมดแพนดี้ไปไหนจ้า ลูด ฟิกโอ้ยไม่ฟิกดีกว่า นะครับเกือบตายนะผมนะ โอเค โอเคช็อตนี้มาเอา dark ก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยเซเนียลเพื่อน love โอเคเดี๋ยวมาเอา dark นะครับ แล้วก็ลูดไปนะครับผม ลูดแบบไม่หยุดยั้งอ้าวลงมาอย่างนี้ลูดเอ้ยเซเนียลขังนะครับลูดตีตีลูด เป็นไงเจอลูด โอเคนะครับมาลูดต่อ ลูดไป ลูด เฮ้ย เคลียร์มาเคลียร์กลางต่อนะครับ เซเนียล ฟิลเดอร์ซัน ลูดไป เอ้ยเฮีย โอเคนะครับตี เอากลางก่อนละกัน โอเคนะครับผมไปกลางละ ลูดกลางต่อนะครับ เฮ้ยเซเนียลมาดิครับ ตี ลูดไปโอ้โหแพนด้ากระโดดมา จังหวะนี้เกือบตายนะครับผม โอเคเดี๋ยวกลับก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะผมจะมาลูดต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนเปิด มา เรียบร้อยเจอลูดไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยหูว้าวเกือบตายนะครับผมนะ เกือบแห้งอะไรทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะเดี๋ยวมาดีดากันก่อนลูดไป มาดิครับเซเนีย โอ้ซิลิก้าแรงนะครับถ้าโดนทีได้อาจจะดุ้งได้เซเนียมาดิครับ ตี ตี ปั๊บรูดไปสวยนะครับเซลิก้าไปไหนจ๊ะ ตี เอ้ย หมดสวยงามนะครับเราหิวเราวิ่งมาแล้วโอ้โหทูเลนมึงมาได้ยังไงครับน้องกูงงไปหมดแล้วโอ้ <laughs> โอเคนะครับ โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้งให้เสี่ยงกันเลยนะครับผมนะสำหรับทางของทูเลนนะครับมันได้จัดไป6ตัวนะครับตอน1 assist ไป12นะครับผมนะ คือแบบ assist เยอะมากนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้มานะครับเอาตีม1 step ครับผมเซลิก้า นะครับ จะรอดเลยซิลิก้า ฟิลเดอร์ซันไปหนึ่งที ลูบูกูเข้าไปกระโดดฟับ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 นะครับ หมด ไม่หมดนี่หว่านะครับเอ้ยแพนดี้ เคลียร์คลิปกลางมานะครับโอเค Feel the sun ลงไปปั๊บตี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  ปั๊บ ลูดเว้ยลูดอุ้ยลูด โอเค เอ้ยนิดนึงโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้คิวอะไรมากนะ รูดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ไป11 assist นะ ก็เข้าไป7ตัวนะครับตาย1นะครับผม แพนด้าแค่นั้นแหละ flicker ไปฆ่า รูดไป อ้าวฮะกูตายเองกูท้อ โอ้ย โอเคจบแล้วนะครับผมนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ก็มาเจอกันคลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย